ครับ เช้าเช้ามาดู บริเวณพื้นที่ทำงานของเจ้าปีชา เขาทำได้ดีครับ ตามที่แปลนไว้ให้ สวยงามสมบูรณ์แบบ ใช้ได้ ที่เหลือนี่ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง นะนี่ก็เอา หัวหญ้าที่เป็นหนามออกละ เพราะมันหนามปักแข้งปักขา ต่อไปก็พัฒนาจะไว้เป็นแปลงปลูก ผักอะไรก็ว่าไปจะได้มีประโยชน์ ปลูก พริกปลูกมะเขือไว้กิน ดีกว่า หญ้าหนามขึ้นไม่ได้ประโยชน์ ฝนตกมา ชุ่มฉ่ำ กล้วยก็ เขียวละอีกหน่อยก็ แตกตัว สุดยอดครับ ปลูกไว้ได้ประโยชน์ ได้กิน เป็นอาหารบริโภค ต่อไปครับ โอเคครับ นี่วิตามินซี จาก มะม่วง ไว้ตำไว้ทานได้ โอ้แมลงวันทอง ตัวร้ายนั่น เฮ้ย เพิ่นปลูกสาปลูกมากินเฉยเลย กว่าจะปลูกได้กว่าจะใหญ่ ยังมากัดกินด้วยดิ อ๋อแมลงวันทอง ไม่ดีไม่ดี กินของท่าน ฝั่งนี้เยอะอยู่นะ